ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำถึงการดอง quest ทั้ง Story Adventure แล้วก็ quest Daily ครับ พอดีเห็นว่าในช่วงเวลโลกหลังๆ มันต้องมีการดองที่ยุ่งยากมากขึ้น เยอะขึ้น หลายคนอาจจะสับสนได้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำว่าเราทำยังไง แล้วก็ทำไปทำไม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันครับ มาอย่างแรกเราต้องเข้าใจถึงเวลโลกก่อนนะครับ เกมนี้จะมีเวลโลกเป็นกรอบในการควบคุมเวลตัวละครอยู่ครับ วิธีในการดูเวลโลกนะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ตรงหลอด EXP นะครับมันจะมีเครื่องหมาย question mark อยู่ เข้ามาตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เลเวลอะไร เวลต่อไปคือเวลอะไร แล้วก็จะอัพวันไหนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเวลโลกของผมก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แต่ละเซิร์ฟเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเซิร์ฟเปิดตั้งแต่วันแรก หรือว่าเพิ่งเปิดนะครับ ซึ่งที่ผมบอกไปว่ามันเป็นกรอบในการควบคุม เพราะว่าถ้าเราเวลเกินเวลโลก ห้า เวล เราจะโดนหัก EXP ลงจากทุกช่องทางครับ และตัวเราจะสามารถเวลเกินเวลโลกได้สูงสุด แปด เลเวลนั่นเองครับ อันนี้คือเฉพาะ base นะครับ job ไม่เกี่ยวนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องดอง quest ต่างๆ เพื่อนำไปส่งในวันที่เวลโลกอัพ EXP ที่เราได้รับเนี่ยจึงจะไม่ถูกหักครับ จุดประสงค์ในการทำแบบนี้ก็เพื่อให้ในวันที่เวลโลกอัพแล้ว เราจะสามารถเก็บเลเวลได้ถึงจุดสำคัญ เพื่อทำให้ตัวละครของเราเติบโตก่อนคนอื่นๆในเซิร์ฟเวอร์ครับ การเติบโตหลักๆก็จะมีตั้งแต่เปลี่ยนเป็น high class ซึ่งเราจะทำตอนเวลโลกจาก หกสิบ ไป หกสิบห้า เพราะว่าตอนเวลโลก หกสิบห้า เราจะสามารถเวล เจ็ดสิบ ได้นั่นเอง หรือจะเป็นตอนเวลโลกจาก เจ็ดสิบ ไป เจ็ดสิบห้า ที่เราก็จะสามารถเวลถึง แปดสิบ แล้วก็สามารถใส่พวกเซตอุปกรณ์ที่สนับสนุนสายการเล่นของเราได้มากขึ้น รวมถึงณปัจจุบันเซิร์ฟของผมเนี่ยเวล เจ็ดสิบห้า อัพอีกทีคือเวล แปดสิบ ซึ่งถ้าเราสามารถเวล แปดสิบห้า ได้ก่อนคนอื่น ก็จะสามารถใส่ประดับเวล แปดสิบห้า ได้นะครับ อย่างเช่นแอสโซใส่โอลินโกฟไนท์มองไปใส่ไนโรสพวกนี้นะครับ และประดับเวล แปดสิบห้า เราก็จะสามารถบวก ยี่สิบ ได้แล้ว แต่คงไม่ใช่ผม อีกเรื่องที่สามารถเติบโตได้มากกว่าคนอื่นก็คือเรื่องขนนกครับ ตอนที่เราเวลไปถึง แปดสิบห้า เราจะสามารถอัพได้สูงสุดคือ tier เก้า แต่พอตัวละครเลเวล แปดสิบห้า แล้ว เราจะสามารถอัพสู่ tier สิบ ได้ครับ ซึ่งเราก็จะเก่งกว่าคนอื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดประสงค์หลักของการดอง quest ก่อนเวลโลกอัพก็คือ เพื่อให้เราเวลไปถึงจุดที่สามารถเติบโตได้กว่าคนอื่นนั่นเองครับ ต่อมาเป็นสิ่งที่เราต้องดองครับทำอะไรยังไงบ้าง อย่างแรกก็คือ quest ครับ ตัว quest story quest adventure หรือว่า quest ฟ้า ถ้าเวลเราเท่ากับเลเวลโลกบวก ห้า แล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำแล้วนะครับ ให้ดองเอาไว้เลย อย่างตัวผมที่เวลเกิน แปดสิบ ไปแล้ว quest ผมก็ไม่ได้ทำต่อนะครับ เพราะว่าทำไปก็โดนหัก EXP ส่วนคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่ตั้งแต่วันแรก เราจะต้องเดิน quest ไปก่อนจนเลเวล สามสิบ มันจะมี quest story adventure อันใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราจะสามารถดองทั้งหมดตรงนั้น แล้วไปทำอีกทีตอนเวลโลก หกสิบห้า ได้เลยครับ สิ่งที่ต้องดองอย่างที่ สอง ก็คือ quest daily ครับ quest daily สามารถดองได้สูงสุด สาม quest ซึ่ง EXP quest จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนตั๋วคอมมิชชั่นที่ quest นั้นๆต้องใช้นะครับ อย่างเช่น AT ยี่สิบ Hazy สี่สิบ แล้วก็จุดไฟ สิบ quest จุดไฟก็จะได้น้อยที่สุด แล้วก็เป็น Anthem และ Hazy Forest ก็จะได้มากที่สุดครับ แต่ quest ที่เราสามารถดองได้ มันจะเป็น quest ที่ไม่จบทันทีที่เราบรรลุเป้าหมายของ quest เช่น quest เต้น เต้นเสร็จเราก็ต้องมาคุยกับ NPC เพื่อส่ง quest quest ตกปลา ตกเสร็จก็ต้องมาส่ง NPC quest พวกนี้เราจะสามารถดองได้ ซึ่งจำนวนตั๋วมันก็จะหักไป แต่ว่าลูกไฟค่า Activity เราจะไม่ได้นะครับ นี่นะครับผมดอง quest เต้นไว้แล้ว พอเราเต้นเสร็จมันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็รอไปส่งอีกทีวันที่เวลโลกอัพเลย ผมก็จะแนะนำให้ดอง quest เต้นแบบ สี่สิบ ตั๋ว แล้วก็ quest อะไรก็ได้อีกสอง quest ครับ ตั๋วที่เราเอาไปส่งในวันที่เวลโลกอัพก็จะมีทั้งหมด สี่สิบบวกยี่สิบบวกยี่สิบ เป็น แปดสิบ ตั๋วครับ ถ้าเราไม่ได้ดอง quest เต้นแบบ สี่สิบ ตั๋ว แล้วไปดองแบบ ยี่สิบบวกยี่สิบบวกยี่สิบ มันจะเป็น หกสิบ ตั๋วแล้วก็ได้ EXP น้อยกว่านั่นเองครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในตอนเวลโลก เจ็ดสิบ นะครับ ก็คือตัว Daily Retrieval หรือว่าการกู้คืนครับ การกู้คืนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกู้คืนในสิ่งที่เราไม่ได้ทำไปในวันก่อนหน้า ในหน้าอีเวนต์พวกนี้นะครับ เช่นการตีบอสก็กู้คืนได้ มินิก็กู้คืนได้ ไม่ได้เก็บเดวิลูชิก็สามารถกู้คืนได้ ในแต่ละอีเวนต์ก็จะใช้เพชรไม่เท่ากันด้วย และเราก็สามารถกู้คืนการทำ Daily ได้ด้วยครับ กดไปที่ question mark ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่าเราสามารถกู้คืนได้มากที่สุด สอง วันเท่านั้น มากกว่านี้เราจะไม่สามารถดองได้ เสียฟรีไปเลยครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำ quest daily ตอน สอง วันก่อนเวลโลกจะอัพครับ ในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเหลือเวลาอีก สี่ วันก่อนเลเวลโลกจะอัพ ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือดอง quest daily ทั้งหมด สาม quest ให้ครบ แปดสิบ ตั๋วตามที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ จากนั้นในอีก สอง วันก่อนที่เวลโลกจะอัพ ก็คือวันที่ หก แล้วก็วันที่ เจ็ด ผมจะไม่ทำ daily เลยสัก quest ครับ ซึ่งมันจะทำให้เราได้รับการกู้คืนในหน้านี้ สอง วันพอดี พอเวลโลกอัพเราก็กู้คืน แล้วก็ส่ง quest ที่ดองอีก สาม quest เราก็จะได้ XP แบบเต็มๆนั่นเองครับ Elite ก็สามารถกู้คืนได้เช่นกัน แต่มันก็จะสุ่มๆ EXP จาก monster เอา อารมณ์เหมือนหักไม้ครับ แต่ยังไงก็คุ้มกว่านะ เพราะว่ามันไม่โดนหักจากเวลโลกนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดอง quest ตอนเวลโลกเกิน เจ็ดสิบ มันก็จะยุ่งยากขึ้นมานิดนึง หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำต่อให้ผมด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันทั้งในไลฟ์แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ โอเคขอบคุณสำหรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคน บ๊ายบาย